อาม่าคนนี้เข้ามาในคาสิโนครั้งแรก เธอได้ใช้เงินที่มีแลกชิปมาจำนวนหนึ่ง เธอเริ่มต้นด้วยการเดิมพันแค่หนึ่งชิป แล้ววางเดิมพันที่เลข8ปรากฏว่าอาม่าแทงเลขถูก จนตอนนี้อาม่ามีเงินถึง 800,000เลยทีเดียว แต่ครั้งนี้อาม่าได้ลงเดิมพันด้วยเงินทั้งหมดที่มี และแน่นอนอาม่าลงเลข 8 อีกครั้ง ชิปของอาม่าตั้งสูงอยู่ที่เลข 8 ปรากฏว่าอาม่าทายถูกและได้เงินมาจำนวนมหาศาล เป็นเพราะก่อนหน้านี้อาม่าได้ไปหาหมอดู และหมอดูบอกว่าชีวิตอาม่าจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะเลข 8 อาม่าเหมือนจะไม่เชื่อ จนเธอได้เงินก้อนมา เมื่อเธอกำลังกลับบ้าน ก็พบว่าประตูห้องไม่ได้ล็อก และพบชายสองคนท่าทางเหมือนมาเฟีย พวกเขาบอกว่าจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้อาม่า ถ้าคุณเป็นอาม่าจะเอาเงินไปทำอะไร